อเมริกาโน่แก้วใหญ่
เอาหวานปกติใช่ไหมคะ
ไม่หวานค่ะ เป็นไปตามคาด สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการคุณแม่ขี้เผือกค่ะ เย้ เรื่องอะไรที่แม่เผือกได้นะคะ แม่จะเผือกมาให้ทุกคนฟังกันเลยค่ะ กลายเป็นกระแสดราม่าระดับชาติก็ว่าได้นะคะ ใน TikTok เกี่ยวกับเรื่องการสั่งอเมริกาโน่แล้วพนักงานถามว่าหวานไหม และเรื่องราวค่ะจะเป็นยังไงกับการที่เราสั่งอเมริกาโน่เราจำเป็นจะต้องบอกไหมว่าเอาหวานหรือไม่เอาหวาน และอะไรผิดอะไรถูก ยังไงวันนี้เราลองมาฟังกันเลยนะคะ เรื่องราวทั้งหมดนะคะ ก็มีอยู่ว่ามีผู้หญิงผมสั้นคนนึงค่ะ ได้ถ่ายคลิปกำลังจะไปซื้ออเมริกาโน่ค่ะ ที่ร้านกาแฟร้านหนึ่ง แล้วลองดูซิว่าวันนี้พนักงานจะถามไหมว่าไม่หวานไหม เพราะว่าจะสั่งแค่อเมริกาโน่อย่างเดียว ไม่ได้บอกว่าไม่หวาน จากนั้นนะคะ ผู้หญิงในคลิปก็ได้พูดขึ้นมาว่าเอาอเมริกาโน่แก้วใหญ่ พนักงานก็ได้ถามกลับมาว่าอเมริกาโน่หวานปกติ คือความหมายก็เหมือนกับว่า you จะเอาอเมริกาโน่หวานปกติหรือเปล่า จากนั้นนะคะ เจ้าของคลิปก็ได้หันไปพูดกับพนักงานว่า ไม่หวานค่ะ พร้อมกับหันไปที่กล้องนะคะ และพูดขึ้นว่าเป็นไปตามคาด ทำไมต้องถามด้วยล่ะว่าเอาหวานไหม แต่ก็เข้าใจว่าไม่ได้จบบาริสต้าโดยตรง ทุกอย่างมันสำเร็จรูป แล้วหลังจากนั้นนะคะ ผู้หญิงผมสั้นที่ทำคลิปอะค่ะ ก็ได้ดื่มอเมริกาโน่พร้อมกับได้พูดต่อขึ้นมาว่า บอกเลยว่าอเมริกาโน่แบบหวานน่ะมันไม่อร่อย มันจะรู้สึกเหมือนหวานๆขมๆ เขาก็ได้พยายามอธิบายค่ะ ว่าอเมริกาโน่คือกาแฟเอสเปรสโซ่ช็อต มันไม่หวานอยู่แล้ว จะถามหวานไปทำไม จะถามไปทำไมว่าเอาหวานไหม หรือจะ add น้ำตาลใส่ไปทำไม คือถ้าเขาอยากจะสั่งหวานเขาก็สั่งเองอยู่แล้ว ไม่ต้องไปถามว่าจะเอาหวานไหม คืออเมริกาโน่มันไม่หวานน่ะ อันนี้คือสิ่งที่เจ้าของคลิปเขาได้พูดออกไปนะคะ พอหลังจากที่คลิปได้เผยแพร่ออกไปก็กลายเป็นประเด็นดราม่าใน TikTok หนักมากค่ะ เพราะคนที่ชมคลิปก็รู้สึกแบบงงๆสงสัยแล้วก็ประหลาดใจว่า เอ้ย เขาจะทำคลิปอันนี้ออกมาเพื่ออะไร ยังไง ทำไมจะต้องไปอยากรู้ว่าเขาจบบาริสต้าหรือเปล่า เพราะว่าเอาจริงๆอ่ะ ผู้บริโภคอย่างเราๆอะค่ะ การที่เราจะสั่งอเมริกาโน่แบบหวานมาก หวานน้อย หวานปานกลาง หวาน25 หวาน50 หรือหวาน75 ค่ะ มันก็เป็นเรื่องปกติไหมที่เราจะสั่งแบบนี้อะค่ะ หรือเราจะกินหวานนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคลนะคะ ถึงจะชอบกินขมๆหวานๆก็เป็นเรื่องปกติไหม หรือการที่เราจะไม่สั่งเลยว่าเราเอาหวานหรือไม่หวานนะคะ แล้วสุดท้ายทางร้านทำมาให้เราผิด สมมุติเราชอบกินไม่หวานใช่ไหมคะ เราไม่ได้สั่งเขาไป แล้วสุดท้ายอะร้านทำแบบหวานมาให้อะ อันนี้คือใครผิดใครถูกอะคะ แล้วยังไง แล้วคือเราก็จะต้องทนกินอเมริกาโน่แบบหวานทั้งๆที่เราไม่ชอบกินแบบนี้หรอ ส่วนตัวมันก็คือความชอบของแต่ละบุคคลไหมการกินหวานหรือไม่กินหวาน ในส่วนของร้านกาแฟค่ะ การที่ร้านกาแฟได้ถามผู้บริโภคอะค่ะ หรือลูกค้าว่าจะทานหวานหรือไม่หวานเนี่ยผิดหรือเปล่า แม่มองนะคะว่ามันไม่ผิดเลย เพราะเอาจริงๆเวลาลูกค้าเข้ามาแล้วเราไม่สอบถามว่าเอาหวานหรือไม่หวานอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราทำให้ลูกค้าผิดทำให้เกิดความเข้าใจผิดกัน แล้วก็ทำให้ลูกค้าอารมณ์เสียต้องมาทะเลาะกัน หรือบางร้านต้องทำใหม่ให้กับลูกค้าเลย มันก็มีแต่จะปวดหัว สู้ให้พนักงานนะคะ ถามลูกค้าไปเลยว่าชอบหวานหรือไม่หวาน เพื่อทำความเข้าใจทั้งสองฝ่ายมันก็น่าจะดีกว่า ทีนี้นะคะ เราลองมาฟังเสียงชาวเน็ตกันบ้างดีกว่า ว่าเขามีความคิดเห็นหรือรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ ทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะ ว่าเฮ้ยที่ทำมาเนี่ยดูถูกคนไปหรือเปล่าทำไมดูบูลลี่คนจังเลย จะไม่จบบาริสต้าก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรอย่างเงี้ยปัญหาอะไรกับการที่ถามว่าเอาหวานหรือไม่เอาหวาน หรือว่าเขาจะรู้ไหมอะว่าคุณชอบกินแบบไหน แล้วก็มีบางคอมเมนต์ก็บอกว่าทำไมทำเรื่องง่ายๆในชีวิตให้มันดูเป็นเรื่องยากจัง ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้นะคะ ก็สวดกันยับเลยค่ะ ว่าการที่สั่งหวานหรือไม่หวานมันมีปัญหามากตรงไหน ขนาดคัดแล่นนะคะ สั่งอเมริกาโน่เย็นไม่หวานค่ะ 2 แก้วโดยตลอด เขาก็ไม่มีปัญหาในการใช้ชีวิตเลยนะคะ แล้วทำไมจะต้องยกมาว่าไม่จบบาริสต้ามาด้วย ถ้ามีปัญหานักก็ชงๆให้มันจบๆไปเองเลยดีกว่าไหม จริงๆแล้วอเมริกาโน่อะค่ะ อย่างเงี้ย กาแฟดำอะค่ะ คืออะไร อเมริกาโน่ค่ะ คือการเอากาแฟเอสเปรสโซ่ค่ะ เติมน้ำร้อนลงไป ส่วนความเข้มข้นก็ขึ้นอยู่กับช็อตที่เราเติมใส่เข้าไปกับน้ำร้อนนะคะ เช่น 1:2 หรือ 2:3 เป็นต้นค่ะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะ สูตรของอเมริกาโน่ก็มีเยอะแยะมากมายขึ้น เพราะว่าบางร้านก็เอาอเมริกาโน่ค่ะ มาทำสูตรใหม่ๆ อย่างเช่น add on ผลไม้เข้าไป โดยการแบ่ง layer ให้มันดูสวยงามนะคะ แล้วก็รู้สึก refresh สดชื่นขึ้นระหว่างดื่มค่ะ เช่นอเมริกาโน่มะพร้าว อเมริกาโน่น้ำส้ม หรือแม้กระทั่งอเมริกาโน่ที่ใส่น้ำผึ้งลงไปค่ะ และประเด็นที่สำคัญนะคะ ที่พนักงานต้องถามลูกค้าเนี่ย คือเขาไม่ได้ชงตามสูตร แต่เขาชงตามความต้องการของลูกค้าเป็นอันดับแรก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันคือการบริการ ไม่เกี่ยวกับว่าคนชงเขาไม่รู้จักการทำอเมริกาโน่หรือไม่ได้จบบาริสต้านะคะ การทำคอนเทนต์แบบนี้คือมันดูไม่ฉลาดเอาเสียเลยอะค่ะ โห เรียกได้เลยนะคะว่าโดนสวดยับค่ะ ในการทำคลิป TikTok คลิปนี้ออกมานะคะ แต่ว่าล่าสุดค่ะ เจ้าตัวค่ะ คือสาวผมสั้น ก็ได้ลงคลิปออกมาขอโทษเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องราวบทสรุปนะคะ กับการสั่งอเมริกาโน่แล้วพนักงานถามว่าเอาหวานไหม เท่ากับไม่จบบาริสต้า เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ ว่าทุกครั้งที่เราไปสั่งกาแฟเนี่ย โดยเฉพาะอเมริกาโน่ เราจำเป็นจะต้องสั่งว่าเอาหวานไหม หรือไม่หวาน หรือไม่ต้องสั่งเลยดีคะ ยังไงก็ร่วมพูดคุยกันได้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนี้เลยค่ะ ส่วนตัวแม่มองว่าการสั่งแบบเอาหวานหรือไม่เอาหวานหรือออเดอร์ไปตามที่เราต้องการก็ไม่ได้ผิดเนาะ เพราะจริงๆเวลาไปไหนเราก็สั่งแบบนี้ กลัวมันผิดพลาดแล้วเราก็จะต้องมาแบบสั่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณแม่ขี้เผือกคนนี้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ถ้ามีบางข้อมูลนะคะ ที่แม่ทำผิดพลาดหรือตกหล่นไปบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณแม่ขี้เผือกขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอไปกินกาแฟก่อนนะ บาย